เราจะลดความ
มาอีกแล้วค่ะปลาดุกผัดชาค่ะ ทำไมจานเราต้องใหญ่ด้วยคะทำไมคะ
ประมาณนี้แหละครับ
ประมาณนี้เลยใช่ไหมคะไม่ใช่พิเศษสำหรับพี่กำภูนะ บ้านสวยดีเนาะ
เอากี่ขีดดีเอาแค่นี้พอไหม เอาทำสุกเลยนะฮะกี่นาทีถึงจะสุกครับ5 นาทีสุก
ร้อนก็ได้กินละ
ฮะ เดี๋ยวเรา
นี่คุณแม่แถมน้ำพริกข่าเหรอ
น้ำพริกข่าด้วย
แถมน้ำพริกข่า
น้ำพริกข่า
น้ำพริกข่านะฮะปกติขายยังไงครับน้ำพริกข่า
อันนี้จะเป็นตาแดง
เดี๋ยวขอดูน้ำพริกข่าคุณแม่หน่อย
ตอนนี้มันไม่มีแล้วไอ้ที่ขายอ่ะ
อันนี้คือขายหมดแล้วแต่คุณแม่ตักส่วนที่คุณแม่จะเอาไว้กินเนี่ยให้ น่ารักไว้แถมให้ปกติขายเนาะแม่เนาะ
ครับ
มันเป็นผงเนาะ
เอาไว้เนี่ยเอาน้ำพริกหนุ่มนะไปกินกับไอ้เนื้ออะไรนะ
เอาน้ำพริกหนุ่มด้วยแม่
เนื้อที่เราซื้อไปด้วยอ่ะ
เอาน้ำพริกหนุ่มด้วยถุงหนึ่ง
ตอนนี้ มันเนื้อเอาไปกินกับอะไรล่ะอันนี้มีข้าวนึ่งไหม
ข้าวนึ่ง
จ้ะมีจ้ะ
ก็ต้องเอาข้าวนึ่งด้วยเห็นอะไรเราก็ซื้อไปก่อนนะครับ
ก็ไปล่องแพซะเหนื่อยเลยค่ะหมดแรงหิว
โอ้ วันนี้บ้าใช้พลังครับล่องแพเสร็จมาเล่นบอลกับน้องๆครับ
ค่ะ เอาข้าวนึ่งไหมเอาข้าวนึ่งไหมสวัสดีเจ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีเจ้าคุณรัชน
สวัสดีเจ้
ครับ
ี
า
ผม
โอ้ย เห็นตัวจริงขาวโจ้โฟ ขาวโจ้โฟจาก
อุ้ยแต่
ขาวโจ๊ะโฟะเป็น
อ๋อ
อันนี้ขาวโจโมะ
จะได
โจ้โฟ
โจ๊ะโฟะ
ขาวโจโฟหรือโจโมะฮะ
เออโจ้โฟนี่คือขาวขาว
โจ๊ะโมะไม่ได้พี่
โจโมนี่ไม่ใช่
ไม่ได้เหรอ
โจโมนี่ไม่ได้โจโฟ
โอ้โจโมะไม่ได้เหรอ
มันจะเป็นอีกอันหนึ่ง
งั้นขาวจิมิได้ไหมฮะ
จิมมี่ก็ไม่ได้ต้องโจโฟ
ก็ไม่ได้อีกเอ๊ยยังไง
ขาวโจ๊ะโฟะ
โจโฟ
มาแอลที่ไหน
มาแอวเมืองนี่ละเจ้า
กานอนไหนคืนนี่
นอน รีสอร์ทสักที่หนึ่งอะค่ะบ้านสวย
บ้านสวยอ๋อ บ้านสวยใกล้ๆปั๊มน้ำมัน
จ้
ครับ
ยินดีต้อนรับนะเจ้า
า ขอบคุณเจ้าน่าฮักเนาะ
ครับผ ม ขอบคุณครับ
น่าฮักน่าฮัก
ถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูป
จะเอาข้าวนึ่งไหมจะได้ให้คุณแม่
เอาข้าวนึ่ง
เอาข้าวนึ่ง 20
ถ้าไม่เอาข้าวนึ่งก็ต้องได้ข้าวสองไปวันนี้
นึ่งเนอะ
ไม่ใช่หนึ่งสองสาม
ครับ
ไม่เอาข้าวนึ่งก็ต้องข้าวเหนียว
ข้าวนึ่งกับข้าวเหนียวอันเดียวกันไหมฮะ
ไม่ใช่ค่ะ
จริงเหรอ
ข้าวเหนียวเนี่ยค้างวันค้างคืนมันเหนียวเหนียว
แต่ถ้าข้าวนึ่งนี่มันจะนิ่ม
อ๋อ
เนี่ยมันจะ
นิ่ม
อ๋อ
นิ่มนิ่มนิ่ม
ครับผม
จ้าขอบคุณค่ะยินดี
ค่ะขอบคุณค่
ครับขอบคุณ
ต้อนรับนะเจ้
ะเจ้
ครับ
า
แต่เสน่ห์ของเมืองเหนือเขานะ
า คือข้าว
ผมจะบอกให้นะ
ข้าวนิ่ม
ข้าวนึ่งเขาเนี่ยทั้งหอมทั้งอร่อยจริงๆ
ใช่
กินเฉยๆยังอร่อยเลย
โดยเฉพาะของยายล่านี่อร่อย
ยายล่าชื่อคุณยายล่าเหรอคะ
จ้ายายล่า
แปลกมากนะ ข้าวเมืองเหนือเขาเนี่ย
คุณแม่ทำนาเองไหม
มันอร่อย
ไม่ได้ทำนาเอง
อันนี้เราก็กินกับ
น้ำพริกหนุ่ม
น้ำพริกหนุ่มกันเลยทีเดียว อร่อยมาก
ต้องแคบหมูต้องแคบหมูพี่กำภู
กินกับข้าวเหนียวก็อร่อยครับ
อืม
อร่อยจริงๆแม่
ล้ำลำ
เอ้ยเขาอร่อยมากเขานึ่งเอาไปเผื่อเยอะๆใช่
ฮะ
เพราะว่าทีมงานเรา
เอาอีกเท่านึงค่ะ
เผื่อไม่มี
ทีมงานเราหิวโหยมาก
หิวโหยมาก อร่อยจริงๆเฮ้ยอร่อยอะน้ำพริกหนุ่มเขาอร่อย
อ๋อคุณพ่อก็ซื้ออันนี้เอาอีกแบบนี้ถุงนึงค่ะคุณ
เอาอีกแบบนี้ถุงหนึ่งนะคุณแม่นะ
อุ้ยอันนี้เขาเรียกอะไรนะคะ
ปั๊บ เอาไส้อั่วทำไมอันนี้สีแดงจังเลยครับคุณพ่อ
ใส่ผสมอาหาร
ฮะ
ฮะ
ใส่สีผสมอาหารนิดหน่อย
อ๋อ
อ๋อแต่งสีนิดหน่อย
มันก็เลยสีออกมาเข้มหน่อย
แต่เป็นสีผสมอาหารนะปลอดภัย
ใช่ครับ
กินกับข้าวเหนียว
กับข้าวนึ่งนะ ข้าวซ่องก็ได้ ลองชิมหน่อย
อร่อย หอม
ต้องว่าล้ำนี่เนาะ
หลำ
ล้ำดิ
ต้องบอกว่าหลำ
รำ
ล้ำขนาด
อ๋อลำ
ไม่ใช่ล้ำอย่างนั้น
ลำ
เท่าไหร่อะครับคุณพ่อ
นี่จะมาบอกว่าถ้ามาไม่สวยอย่าลืมไปล่องแพเนอะ
เอา2 ขีดเนาะ เอา2 ขีดเนาะ
ถ้าไม่ได้ไปล่องแพนี่ไม่ถึงแม่สวยนะ
ไปมาแล้ว
ไปแล้วกะ
ไปล่องมาแล้วครับล่องหมดเนื้อหมดแรงเลยวันนี้
สองงอแตงยาอยู่เนี่ยค่ะ
ก็สนุกนะฮะก็สนุกจริงๆแล้วก็สวยงามมาก
น้ำเย็นก่อน
ครับ
เย็นมากเลย
นึกว่าไปกำเตือ
หั่นเลยค่ะคุณพ่อ
คุณพ่อหั่นเป็นชิ้นๆเลยนะ หั่น แล้วหูหมีเนี่ยเอ้ยหูหมูเนี่ย
ว้าย
หูหมูเนี่ย
ขีดละ20ครับ
ขีดละ20
คุณพ่อบอกห้ามปิ้น
ห้ามปีน
ห้ามปิ้นคืออะไรคะ
ห้ามพูดกลับ
อ๋อห้ามปิ้นคือห้ามหวนเหรอคือหมายถึงว่าพลิก
ครับผม
หวน
หูหมู
อ๋อห้ามปิ้น ได้ภาษาเหนือวันละคำ
ครับ
ค่ะ
นี่
คุณพ่อคะหนูว่าเขียงคุณพ่อเล็กไปนะคะ
ใหญ่กว่านี้ครับ
ยกไหมยกไหมยกเขียงไหม
คุณพ่อเอากลับยังไงคะ
ไม่กลับเอาไว้ตรงนี้แหละครับ
อ๋อไม่มีขโมยเนาะ
ตั้งแต่ผมไปไหนมาผมว่าเขียงนี่ใหญ่สุดแล้วนะ ทั่วประเทศไทยนะฮะ
ใหญ่ใหญ่ยักษ์
มีที่ไหนจะประกวดเขียงกับคุณพ่อเขาไหมฮะ
โอ้ไม่กระเทือนเลย
เวลาจะไปจะมาต้องเอารถทำไมรู้ป่ะ
อ่า
ป้องกันขโมยเขียงครับ
ใช่ไหมพ่อ
เอาไว้ตรงนี้แล้วก็ไม่มีขโมยครับ
ไม่มีขโมยเลย
เอาไม่มี ที่นี่ไม่มี อันนี้เอาหูหมูด้วยครับเอ้ยจะเอาหูหรือหาง ทีมงาน
เอาหูเอาลิ้น
นี่นะ อันนี้ ลองชูให้ดู คุณพ่อนี่หางก็มี
ใช่นะ
หรือว่าจะเอาหู
เฮ้ยใช่หางมันแน่นะ
หาง
ไม่ใช่ไอ้นั่นน่ะ
เอ้ยของหมูไม่มีแบบนี้คุณรัชนี
อะไรนะ
ของหมูไม่มี
อะไรหมูนะ
ไอตัวเดียวเดียวหมูอ่ะ
มีครับแต่มันเล็กกว่านี้
อ๋อหมูจะเล็กกว่านี้เหรอ
ไม่ได้ครับ
เอาลิ้น
เอาออนเอาอะไรออนกินเป็นใช่ไหม เพราะว่าคนอื่นไม่น่าจะกินเป็นมั้งเนี่ย
เอาแค่นั้นแหละค่ะเดี๋ยวกินไม่หมด
หูหมูนะครับ มันจะต้องใช้น้ำจิ้มแบบนี้
เป็นซีฟู้ดนะคะ
ใช่เหรอ ไม่ใช่ซีฟู้ดมั้ง
ซีฟู้ดไหมคุณพ่อ ฮะ ทำเอง
ต้องทำเอง
แต่ว่าเปรี้ยวใช่ไหม ออกเปรี้ยวหวานนะคะ
ออกแนวเปรี้ยว แน่
ชิมนะพ่อนะ
เอาคุณก็กินได้กับผมเหมือนทุกอย่างเลยเนาะ
พี่มันหิวไม่ใช่อะไรหรอกอะไรก็กินได้หมด
ก็มาด้วยกันนะเนาะ
มาด้วยก่อน
พ่ออร่อยนะพ่อนะ หูหมูสุกแล้วเนาะ
คือคุณกำภูอาจจะคิดว่ามันเย็นใช่ไหม
ใช่
อากาศมันเย็นคือที่เนี้ยมันอากาศเย็น
ถ้าเราไปเวฟด้วยคงจะอร่อยดี ร้อนๆนะ ไปฝากร้านนู้นเขาเวฟไหม
อะไร
จ่ายตังค์ด้วยเจ๊130 บาททั้งหมดนี้
เจ๊กระเป๋าฉีกแล้วเนี่ย
100 130ทำเป็นกระเป๋าฉีก
เอ้า ทำไมเงินไม่พอเหรอ110ยืมสัก20 บาท
อ้าวไม่มี
บอกว่าจะสั่งเกินตัวสั่งเกินตัว
เหลืออยู่10 บาทมี10 บาทเนี่ยเอามา
110 120เดี๋ยวนะ อันนี้5 บาท ขาดอีก5 บาทขาดอีก5 บาท
125ขาด5 บาท พอแล้วหมดงบ
ก
ตอนนี้หมดงบแล้ว
ลับลาเลยนะคะ
ครับขอบคุณครับคุณแม่ครับ
ไม่ค่ะลารายการด้วยค่ะ
ครับผมหมดงบแล้วเดี๋ยวรอเนื้อก่อน
ยามเย็นของอำเภอแม่สรวยจังหวัดเชียงรายจ้า ที่นี่นะคะพอมืดปุ๊บนะคะก็จะเงียบๆค่ะเราเห็นร้านข้าวต้มอยู่ร้านหนึ่ง ชื่อว่าร้านข้าวต้มสามชุกโอชานะคะก็เลยแวะกินข้าวต้มกันร้านนี้นะคะมีอยู่ร้านเดียวบริเวณสามแยก นี่สามแยกกิโลเมตรศูนย์นะคะ สามแยกกิโลเมตรศูนย์เชียงรายมีอยู่ร้านเดียวจริงๆแล้วอากาศก็เริ่มเย็นแล้วด้วยโอ้ทีมงานก็เห็นไหมคะ มืดค่ำแล้วทีมงานเข้าไปนั่งรอข้างในแล้วจ้ะ เดี๋ยวไปกินข้าวต้มกันนะคะ เหมือนได้หมีนะ
เหนียวหน่อยนะฮะ แต่อร่อยฮะ
อย่าเพิ่งอิ่มกันนะ กับข้าวอ่ะ จานใหญ่มากข้าวอ่ะ จานใหญ่มาก มากมาก
นะ
จริงเหรอ
จริงจานเท่านี้เลย
จริงเหรอ
ก็เมื่อกี้แอบไปดูในครัวมาแล้ว
ยิบหายแล้ว
อือหือ
อิ่มแล้ว
แต่ขอโทษนะครับ
เอ็มเหรอ ทำไมครับ
เรามียำถั่วลิสงของเรานะครับผม นี่ครับ
อาหารสามเณรกำภู
อาหารสามเณรครับ <laughs> ทีเด็ดทีเด็ด
โอ้โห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 ใหญ่มากพี่ โอ้ยจานใหญ่จานใหญ่
ไม่ต้องรวบนะฮะเอามาทางนี้ครับ ใครจะกินอันนี้ก็เอาไปฮะ
ไปตองผัก
พี่มันถูไปกับโต๊ะหมดแล้วนี่
ไม่ถู
นี่เราก็แตะคืนให้แล้วเนี่ย
บ่เป็นหยังดอก
มันไหลกลับ
บ่ดอกบ่เป็นหยังดอก
ไม่ค่อยอยู่เลย
นี่ยัง enjoy eating
กับข้าวของเรานะคะสองอย่างผ่านไป แจ็คกว่ามันไปถูกับไอ้พื้นนะ มันยังไงพี่มันหิวมันยังไงฮะ
มันอร่อยตรงความ
มันอร่อยใช่ไหม
ง่ยๆเนี่ย
ต้องกินมันใบตอง
ต้องกินทั้งน้ำตา อันนี้เป็นน้ำพริกข่านะคะอันนี้เป็นน้ำพริกหนุ่มนะคะ
นะครับน้ำร้านนี่มันแข็งๆครับ
หิวแต่น้ำใช่ไหม
ยังไม่ได้ดูดเลยครับ
เอานี้ก่อนไหม
อุ้ยอันนี้ก็ดีนะ
อีกสักแก้วอีกสักแก้ว
อันนี้แก้วนี่ก่อน
ล้างคออีกสักแก้วนี่อะไรอ่ะ
โอ้
โหนี่ข้าหลวงเก่าไข่เจียว น้องข้าวเปล่าไป
ไม่เอาข้าวเปล่าเอาข้าวต้มเอาต้ม
ข้าวต้มเดี๋ยวเราสักครู่
จ้า
ก็ยังอร่อยอร่อยอยู่เหมือนเดิมนะฮะน้ำพริกหนุ่มผสมกับน้ำพริกข่าครับ น้ำพริกหนุ่มผสมน้ำพริกข่า
คืน
เมื่อกี้ซื้อข้าวเหนียวมาเท่าไหร่
สองถุงใหญ่เนี่ยเหลือแค่นี้
ถุงละครึ่งกิโล
อ๋อเหรอ1 กิโลอ่ะ
1 กิโลหมดแล้วอ่ะ มาแล้วค่ะ ข้าวต้ม
นี่ถั่ว
ถั่วลิสง อาหารของสามเณรกำภู หาที่ landing ด่วนถ้วยใหญ่มาก
เอา
แกงปลาไก่นะคะ แกงปลาไก่จานใหญ่มาก โอ้ย ชิมค่ะ
ก็ พอได้ ก็พอได้
ไม่เผ็ดมากใช่ไหม
ไม่เผ็ดไม่เผ็ด ไม่เผ็ดเลยล่ะ
ก็เป็นไปตามถิ่นนิยมที่นี่เขาไม่กินรสจัดกันจ้า มืดแล้วนะคะคุณกำภูก็ยังต้องดึงเนื้อกันแบบโอ้โห ระวังหงายหลังนะพี่
กินเนื้อจนคอเคล็ด
แต่มันอร่อยใช่ไหม กะหล่ำปลีหมูกรอบมาแล้ว พี่น้องโอ้ยจานใหญ่ๆทั้งนั้นเลยค่ะ กวาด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 ก็ได้
เราจะลดความอ้วนกันด้วยนะครับพี่
มาอีกแล้วค่ะปลาดุกผัดชาค่ะ ทำไมจานเราต้องใหญ่ด้วยคะทำไมคะ
เมื่อเช้าอ่ะ
ประมาณนี้เลยใช่ไหมคะไม่ใช่พิเศษสำหรับพี่กำภูนะ เป็นราคาปกติ โอ้โห ตามเมนูเลยคุณผู้ชมคะ จานเขาไซส์ใหญ่มากเลยนะ อันนี้ก็จะเรียกว่าเป็นชามก็ได้นะคะ
กระบวนไม่ทันหลุดเลย
ตะบวย <laughs> ใช้ตะบวยตักเลยค่ะ อันนี้ไม่แตะอาหารภาคกลางเลยเหรอคะพี่ ระวังฟันหักนะคะพี่อย่ามั่นใจในความแข็งแรงเกินไป
แต่เมื่อเช้าบนรถอ่ะมีคนสัญญา ว่าเย็นเนี้ยจะงดข้าวเย็น
ใช่เพราะว่าอ้วน
พี่นี่ยกมือท่วมหัวเลย
<laughs>
อ๋อที่พี่เราบอกจะดู
จะคอยดูผมนะเนี่ย
ตำโต๊ะเลยครับ
หนักกว่าเดิมอีก
ก็สั่งมาให้น้องๆกิน
วันนี้ผมจะลดความอ้วนนะเนี่ย
สั่งมาให้น้องๆกินสั่งมาให้น้องๆกิน
ไม่หยุดเหมือนกัน
คนนี้ด้วย